สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นนะครับ มื้อนี้ครับแปลกเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม บ่ได้อยู่บ้านเจลอตเตอรี่นะครับ FC นะครับผม ถามกันเข้ามาหลาย สวัสดีครับป๋า ป๋า สวัสดีครับลุงเสงท่านผู้ชม จำลุงเสงได้บ่ นะครับ บรรยากาศนะครับ มื้อนี้นะครับ พามาบ้านแม่หมูท่านผู้ชม หลานชายท่านผู้ชม นี่แหละครับ ลูกชายแม่หมู โอ้ย FC คอมเมนต์หลายคัก <laughs> เจ้าบ่าวท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศอยู่หน้าบ้าน อยู่บ้านแม่หมูท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศยามเย็นก่อนวันงานนะครับ วันงานวันที่ 19 มื้ออื่นครับผม คุณนะครับ พระหัตถ์นั่งอยู่แล้วครับผม <laughs> อันนี้แม่หมูกำลังเฮ็ดหยังเนาะแม่หมู
กำลังทำย่างกันกับข้าวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาดิ แฟนแม่หมูมาอาบน้ำก่อน มาถ่ายให้ FC เบิ่งบรรยากาศก่อนงานนะครับ บรรยากาศงานแต่งนะครับ ลูกชายแม่หมูนะครับ วันที่ 19 ธันวาคม 2567 นะครับ ถ่ายให้เบิ่งครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่บ้านแม่หมู อันนี้ก็น้านะครับ อันนี้ก็แม่ของแม่หมูนะครับผม ท่านผู้ชมกำลังสาละวนกันนะครับ FC ก็รอนะครับ ว่าอยากเห็นสามีแม่หมูนี่แหละครับผม
ครับ
สวัสดีครับ อันนี้น้านะครับผม อันนี้ก็สามีของแม่หมูเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> ปักมายืนข้างกันก็พอเด้อปัก อันนี้เจ้าบ่าวท่านผู้ชม อันนี้ลูกชาย นี่ครับผม <laughs> ก่อนงานเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศก่อนงานเดือนท่านผู้ชม
กำลังไอ้จัด
เพิ่นกำลังจัด
ดอกไอ้ซุ้มดอกไม้
เอาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้ทีมงานเลยที่เพิ่นจัดซุ้มดอกไม้นะครับ จัดดอกไม้ประดับในงานท่านผู้ชม ยังทันได้แล้วอีกหลายอยู่นะครับ สวยงาม อันนี้ครับ
เหลือติดป้าย
เหลือติดป้ายบ่ <laughs> เหลือติดป้ายท่านผู้ชมเพิ่นว่า บรรยากาศข้างนอกก็กำลังสาละวน พุ่นนะครับผม เจลอตเตอรี่ก็อยู่พุ่นนะครับ
สวัสดี FC นะ นี่คือพี่สามี
เอา ผู้ใดล่ะนี่บาทนี่ เฮ้ยเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
อันบ่แม่นดอกบ่าวเฒ่าเฮามาปากท้องมีนี่วันนี้เจ๊ไม่ทำกับข้าว
ปากท้องมื้อนี้
มื้อนี้เจ๊บ่ทำกับข้าว มื้อมาสถิตอยู่พี่ตั้งแต่เช้าพุ่น
ธรรม ธรรมดาจะเจอกันอยู่บ้านเจลอตเตอรี่
ใช่ค่ะ ปกติสิอยู่เฮือนเจ มื้อนี้เจ
เอานี่ท่านผู้ชมนี่นะครับ พ่อแม่ลูกเพิ่นนะ ปักยืนข้างๆ นี่ปักนี่ครับท่านผู้ชม เจ้าสาวรอเบิ่งมื้ออื่นนะท่านผู้ชมเด้อ เจ้าสาวรอเบิ่งมื้ออื่น แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่เคยเห็นประเพณีเนาะ
ค่ะ
คือว่าเจ้าสาวแห่มา
แม่น
มาหาเจ้าบ่าว
แห่มาหาเจ้าบ่าว
แห่มาหาเจ้าบ่าว
โอ้
ประเภทนี้คือว่าเอาลูกสะใภ้
เอาลูกสะใภ้มาเลี้ยงแม่ย่า
มาเลี้ยงแม่ย่า
กับปู่
ค่ะ
อ๋อ
เอา มาเก็บมาดู เอฟซีเพิ่นว่า
ปานอ้ายกับน้องนะครับเนาะ
พ่อกับลูก
โอ้ นี่แหละครับ เอฟซีเพิ่นก็อยากเห็นนะครับ มื้ออื่นจังเบิ่งหน้าผมในงานนะครับ จะถ่ายบรรยากาศในงานเบิ่งหน้ากากเจ้าสาวพร้อม เพราะว่าเจ้าสาวเพิ่นจะแห่มามื้ออื่น
ค่ะ
นะครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงอยู่พี้นะครับ
ข้าวแลงย่างกุ้งย่างหน้ากากหมู
เออ นี่แหละครับผม
พี่น้องก็เริ่มมา
เริ่มมาแล้ว
ทางไกลก็เริ่มมา
จากทางไกลก็มาหลายแล้ว
จากทางไกลก็มาหลายแล้วท่านผู้ชมนะครับ
มื้อนี้เจ๊ลอตเตอรี่ก็มาย่างอยู่พี้เลย
เจ๊ลอตเตอรี่มาย่างอยู่พี้
จ้ะ
นั่นแหละเมียได้แต่มื้อเช้า
อยู่กับเต่าคือเก่าบ่เจ๊
หน้าที่เก่า หน้าสีขาวขึ้นบ่
กะแหล่คือเก่าเจ๊ หน้ากะแหล่คือเก่า
ต้องปล่อยแกไง
บ่เจ๊
ค่ะ
อันนี้บ่าวเฒ่าแซวเจ๊ซื่อได้ท่านผู้ชมเด้อ หน้าใส
หน้าใสแล้ว
หน้าใส
งาม
งาม ผู้งาม
บ่งามก็ว่างามโลด
งาม เขาว่าเจ๊คนสวย
งามที่ใจใช่ใบหน้า
น้ำใจดีเขาจะว่า
มาแต่เช้าๆ พุ้นอย่าว่าหน้าดำนี่เมียเด้
บ่ละ มาล้างถ้วยซอยแต่ตี 5 พุ้นเด้เนี่ย
เจ๊บ่
แม่นค่ะ
โอ้
มาล้างถ้วยซอยแต่ตี 5
เดี๋ยวมาเห็นกับบ่าวเฒ่าพุ้นแล้วตื่นขึ้นมามื้อเช้า
แม่นบ่
แม่น
บัดนี้ 3 โมงก็ออกไปซื้อของต่อ
ไปตลาดน้ำ
กลับมาอีกบ่ายโมง อันนี้มาเอากุ้ง มาเป็นมาลักกุ้งเด้เดี๋ยว
เอานะครับ
ค่ะ
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ และกระบ่าวเฒ่าจะลงครับ ปู่ไม่ออกนามท่านผู้ชม
แบบเอามาแล้วบอก
เข้ามาสองงวดแล้วเด้
ค่ะ
นะครับ เข้ามาสองงวดนะครับ งวด 34 ออก 43 งวดที่ผ่านมา 36 ออก 63
จ้ะ
นะครับ อย่าพลาดด้วยครับ ถือว่าแม่น มื้อนี้บ่าวเฒ่าไปหาปู่มาแล้วนะครับ แม่หมูบ่ได้ไป เพราะว่าแม่หมู
ยากนำงาน
ยากนำงานนะครับ
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ลงให้เอฟซีอีก จะเป็นบ่าวเฒ่านะคะ ลงให้เอฟซีเบิ่งนะคะ
บ่าวเฒ่าก็ถ้ามีเวลาก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ เจ้าสาวต้องรอมื้ออื่น
รอพรุ่งนี้
นะครับ รอพรุ่งนี้นะครับผม
เอ้า วันนี้ โอ้ สวัสดีค่ะ
ครับ กินข้าวแลงนี่ละนะ มื้อนี้ฝากท้องอยู่นี่ละมื้อนี้
เอาลูก
มื้อนี้พี่น้องเรามาสองมื้อเจ๊กุ้งเต้น
สารวนอยู่นำกันนี่แหละ
สารวนอยู่นี่แหละเจ๊ ยังจะฝากท้องสองมื้อ
สองมื้อแล้วบ่าวเฒ่าเจ๊บ่เฮ็ดแนวกินอยู่เฮียน
โอ้
เจ๊มา
มื้อนี้ว่ากุ้งเต้นมื้อนี้
ค่ะ กุ้งเต้นบ่ฟ้า
เออ กุ้งตัวยังไง
เออ
นี่แหละครับ
เอฟซีมาหลาย
เมนูตอนเย็นนี่ละ
ย่างหมูนะคะ
ย่างหมู
กับกุ้ง กุ้งเต้น
เออ
แม่แตกอีกอยู่ได้นี่ก็มีอีกถุงหนึงได้กุ้ง
เออ
กุ้งสองถุง
<laughs>
เอา จะขึ้นเลือดเต็มหมด
ไ
อ้
ไปไปไป คือว่าเสียงไม่หายเด้อวันนี้
ให้เมียกินเนี่ย
มีย่างกุ้ง
ประหัตถึงมาท่านผู้ชม นี่แหละครับ
โอ้ย เสียเวลายกเบียร์
ย่างกุ้ง ย่างหมูครับผมเนาะ เจ้าเย็น เย็นแล้ว
ดีใจนะคะที่
เอา
มานะคะผู้ชม
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วมันบ่
ได้มาแล้วนะครับผม ปู่ไม่ออกนามนะครับ เพิ่นติดแล้วหรอบ่ ดอกไม้เพิ่นแล้วหรอบ่
เบิ่งเลย
ไป เดี๋ยวผ้าม่านบ่
รัฐบาลตั้งแข็งๆ มันสิเปิด
เหลือผ้าม่าน เอา เดี๋ยวรอก่อนครับ เดี๋ยวรอก่อนเด้อ เพิ่นก็จะเนี่ยแล้วท่านผู้ชมนะครับผม
แล้วแล้ว
ใกล้จะแล้วแล้ว นี่แหละครับ
งานน้อยๆ
พิธีมงคลสมรสท่านผู้ชมครับผม นี่แหละครับ
งานน้อยๆ บ่เป็นงานใหญ่
เพิ่นเหลือแต่ติดผ้าม่านนะครับผม งานน้อยๆ นะครับ ประดับก็สวยงามอยู่ครับผม ทีมงานเพิ่น
เฮียนหลังน้อยบ่สามารถเฮ็ดลายขวางมาทางพี้ได้ ก็เลยได้เฮ็ด
ได้ลายข้าง
ได้ลายข้าง ฉากเพิ่นเอามาใหญ่อยู่ แต่ว่าเฮ็ดได้น้อยๆ
ครับ
เพราะว่าบ้านหลังน้อย
บรรยากาศ บรรยากาศค่อยดูพรุ่งนี้นะครับผม ค่อยเบิ่งบรรยากาศในงานนะครับผม
ไทยมันนะคะ
เป็นโต๊ะจีนบ่
โต๊ะจีน
เป็นโต๊ะจีนนะครับท่านผู้ชม
25 โต๊ะ บ่หลาย งานน้อย
<laughs> บรรยากาศในงานนะครับ เอาลงวังเหตุเพิ่นได้บ่
เอาลงรถลุง
นี่ มุมไหนล่ะ นี่ เอา ท่านผู้ชม ปู่ไม่ออกนามนะครับ งวดที่ผ่านมา 36 มา 63
ค่ะ
งวดที่แล้ว 34 มา 43 นะครับ
ค่ะ
เข้าสองงวดติดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าไปหาปู่ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วปู่ให้ต่องวดนะครับ นะครับ 2 มกราคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เป็นลายมือปู่ครับ ลายมือปู่เขียนให้ อันนี้ลายมือบ่าวเฒ่านะครับ นี่ปู่เขียนมาให้นะครับ 91 92 94 95 42 41 47 15 นะครับ ปู่เน้นคือ 91 94 41 นะครับ ชุด 3 ตัว 891 594 นะครับ 491 795 794 ชุด 3 ตัวงวดนี้ได้ห้าหางนะครับ ปู่เน้นคือ 594 กับ 491 ท่านผู้ชม สองตัวนะครับ ปู่เน้นที่ 91 นะครับ 94 41 ปู่ว่าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งไว้เลยนะครับ หาจองไว้เลยท่านผู้ชมนะครับ ปู่ไม่ออกนามนะครับ งวดที่ผ่านมา นี่ครับผม 36 มา 63 งวดก่อน 34 มา 43 นะครับ เอา ถือว่าแม่นท่านผู้ชม เอา ท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นกำลังใส่ม่านนะครับ บรรยากาศก่อนวันงานท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงอยู่พี้ท่านผู้ชม มากินข้าวแลงอยู่บ้านแม่หมู
ไปใส่ก็บ่พ้นย่างปิ้ง
พูดก็ย่างปิ้ง มานี่ก็ย่างปิ้ง
ฝากท้องไว้จักมื้อก่อนเจ๊เฮา
2 วันค่ะ
2 วัน
อาทิตย์หนึ่งก็ได้
แต่ว่าสิยกมาแลงย่านบ่มาอยู่ดอก
อันนี้
ยามมื้อแลง
มื้อแลง
ชีวิตดี
มื้อยามแลงบ่พามาดอก
มาฮอดมื้อใด
เช้า
ต่อ
ไม่ไง ไม่ไง เอาขอย่างเขากินมื้อใด
ปาด ย่างกุ้งมื้อนี้เมนูท่านผู้ชม
ค่ะ
ย่างกุ้ง ย่างหูหมู เก็บใส่กันแต่ตี 5 บ่
ก็มาล้างถ้วยซอยลูกไปตลาด
โอ้
แต่ว่าไปซื้อผักบ่ได้ไปนำเพิ่น
นี่ครับ อันนี้ก็รถแห่ก็เตรียมพร้อมไว้แล้วท่านผู้ชม รถแห่นะครับ <laughs> บอกเพิ่นว่าอย่าฟ้าวเปิดท่านผู้ชม ขอถ่ายจักคราวนะครับ แฟนแม่หมู
อย่าเพิ่งเมือเด้อ ถ่ายคลิปแล้วอย่าเพิ่งเมือเด้อ
ครับ ครับ
เอาแลงนำกันก่อนครับ
น่า เพิ่นว่าอย่าฟ้าวเมือ มาฝากท้องอยู่พี้ละนะ
ครับ เบียร์จัดเบียร์สิงไว้ให้ รักเป็นรัก
บอกว่าเจ๊พามาอยู่ที่สองมื้อ
เจ๊เพิ่นว่าจะมาฝากท้องอยู่พี้เด้อท่าน สองมื้อ มื้อนั้นไอ้พุ้นแล้ว ค่ำพุ้นแล้ว แล้วงานละอยู่ต่อซั่นเพิ่นว่า
ไม่ นี่เพิ่นเป็นสักขีพยานนำไอ้หลานล่ะ
แม่น แม่น แม่น
เจ้าอวยหน้ากล้องเจ้านี้เนาะ เขาจะยกเบียร์
ยกเลยครับ ยกเลย ยกเลย ยกเลย
ยกได้ ยกได้ ยกโชว์ได้
เอานะครับ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชม มื้ออื่นจั่งเบิ่งบรรยากาศเต็มๆ ในงาน
เต็มๆ เลย
นะครับ จั่งเบิ่งบรรยากาศนะครับผม นี่แหละครับ เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ